สุญญตาเนี่ย ไม่ใช่มีอะไรเลยคือว่างจากความยึดถือก็วิชาวิมุตตินั่นก็อันเดียวกันแต่เรียกชื่อต่างกันคือถ้าถึงตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้เรียกถูกได้หมดเลย เพียงแต่คือว่างจากความยึดถือในโมหะโทสะทั้งหลายที่เราปรุงแต่งที่คนอื่นยื่นมาให้ ไม่ใช่ว่าว่างโลกไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ใช่ว่าว่างไม่คิดไม่ใช่ว่าว่างไม่คิดคนละอย่าง
ถ้าสายญาณวิปัสสนาคือว่างจากความยึดถือ ไม่มีอัตตา สุญญตาวิหารคือมีความว่างมีความไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นเครื่องอยู่ ก็ หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือไวยพจน์ของพระนิพพาน ไม่พานตนเองไม่พานคนอื่น สบายปลอดโปร่งโล่ง แค่ได้ยินเรื่องราวก็รู้สึกปลอดโปร่งแล้วใช่ไหม ถ้าเข้าถึงสภาวะนี้จะขนาดไหน ให้กำลังใจอยู่ไม่ไกลไปให้ถึง ชัยชนะองค์พระศาสดาวางไว้เหนือเศียรเกล้าทุกคนจงก้าวเข้าไปรับชัยชนะนั้นด้วยตัวเราเอง ธงชัยแห่งพุทธธรรมะอยู่เหนือเศียรเกล้าของเราทั้งหลาย จงกล้าที่จะก้าวไปด้วยความอาถรรพ์ชาญใจ เจริญไปเถอะ ธรรมต่างๆมีคุณมีความดีมีอานิสงส์ทั้งหมด และจะเชื่อมถึงกันเอง ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐาน4อานาปานสติทั้ง16ขั้น วิปัสสนาญาณ9 16โสรสญาณ วิปัสสนาภูมิทั้ง6อสุภกรรมฐานอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นเส้นทางเป็นแห่งกุศลแห่งความดีที่จะไปถึงญาณแห่งองค์พระศาสดาอันแจ่มแจ้งอนุโมทนา
สาธุ